พลังแห่งคุณธรรมสาดสะท้อนในรัตติกาลข้าหลินเซียนขอสาบานต่อสายน้ำนี้ จะคงซื่อสัตย์ในใจ
เดินวิถีเซียน Walking the Immortal Path ตอนที่หนึ่งหลินเซียน แสงอาทิตย์เช้าสาดผ่านหลังคาของบ้านไม้เก่าผุพังหลังคาหลายแผ่นกร่อนจนเห็นแสงลอดเข้ามาเสียงลมพัดผ่านรอยรั่วในหน้าต่างไม้เก่าเสียงไก่ขันปะปนกับใบไม้เสียดสีกันเบาๆบ้านหลังนี้ตั้งอยู่ริมเนินดินข้างหลังมีป่าลึกที่แม้จะรกแต่ยังมีความสดชื่นของพืชพันธุ์ป่าและไหล่เขาเล็กๆยืนตระหง่านคลุมหมู่บ้านเล็กๆไว้ราวกับคอยปกป้องบ้านขนาดเล็กนี้ หลินเซียนค่อยๆลุกขึ้นจากที่นอนแผ่นบางบนฟูกเก่าผ้าห่มขาดขาดคลุมร่างกายผอมๆสูงๆของเขาแม้บ้านจะทรุดโทรมแต่ทุกมุมเต็มไปด้วยความทรงจำของครอบครัวความยากจนหลังจากไม่มีเสาหลักครอบครัวอย่างบิดาแล้วหลินเซียนก็พยายามทำทุกอย่างให้แม่และท่านย่าที่แก่ชรา ตื่นนอนวันนี้เขาทำความสะอาดบ้านเป็นสิ่งแรกสุดอย่างตั้งอกตั้งใจเท่าที่แรงกายจะทำได้ หลังนั้นก็ออกไปเก็บผักจากแปลงหน้าบ้านซึ่งมีผักขาดแคลนสารอาหารและโตช้าหลินเซียนถือกระบุงกลับบ้านแม่และย่ารออยู่บนพื้นไม้เก่าที่มีรอยแตกเต็มไปหมด แม่มองลูกชายด้วยสายตากังวล เซียนเอ๋อ เจ้าทำตั้งแต่เช้าแล้วเหนื่อยก็พักนะลูก หลินเซียนยิ้มบางๆข้ายังพอไหวขอครับท่านแม่อย่าได้กังวล ท่านย่าซึ่งเป็นหญิงชราค่อยๆเดินมาจับแขนหลินเซียนมือสั่นเล็กน้อย ย่าภูมิใจในตัวเจ้าถ้าพ่อเจ้ายังมีชีวิตอยู่เขาก็คงภูมิใจมากที่มีลูกตัญญูเช่นเจ้าตระกูลหลินโชคดีที่มีเจ้าหลานรัก หลินเซียนก้มหน้าเล็กน้อยแฝงรอยยิ้มเศร้า ขอรับท่านย่าท่านไปพักผ่อนก่อนเถอะโดนแดดและลมมากๆเดี๋ยวท่านจะไม่สบายเอาท่านไม่ต้องกังวลหลานจะทำทุกอย่างแทนท่านพ่อให้เองเองข้าจะไม่ปล่อยให้แม่และท่านย่าลำบากอีกแล้ว แม้ชีวิตคนยากจนอย่าข้าจะไม่มีค่าแต่โชคดีมาถึงข้าแล้ววันก่อนข้าได้ท่านเซียนช่วยสำรวจให้แล้วว่าข้ามีรากเซียนสามารถฝึกเป็นเซียนได้หากเข้าสำนักเซียนได้ก็จะมีเงินส่งให้ท่านแม่และท่านย่าใช้สุขสบายเสียที หลังพูดจบเขาเดินไปก่อไฟต้มน้ำในหม้อเก่ารอจนเดือดเสียงไก่ขันและลมพัดผ่านต้นไม้รอบบ้าน หลินเซียนค่อยๆยกหม้อใส่น้ำร้อนมาที่แม่ ท่านแม่ข้าล้างเท้าให้ขอรับ แม่สะดุ้งเล็กน้อยแต่สายตาเต็มไปด้วยความรัก เซียนเอ๋อไม่เป็นไรลูกเจ้าเหนื่อยเกินไปแล้ว หลินเซียนยิ้มบางๆมองตาแม่ ไม่เป็นไรขอครับแค่ได้ทำให้แม่สบายลูกก็พอใจแล้ว เขาคุกเข่าลงช้าๆปล่อยน้ำร้อนลงบนเท้าแม่มือเล็กแต่แน่นอนล้างทีละนิ้วใบหน้าเรียวสวยเต็มไปด้วยความตั้งใจแม่แอบลูบหัวเขาเบาๆด้วยความซาบซึ้ง ธัญญายืนมองอยู่ใกล้ๆน้ำตาแทบไหล หลินเซียน เจ้าทำให้ย่าและแม่ภูมิใจถ้าทดสอบไม่ผ่านก็ไม่เป็นไรขอแค่มีเจ้าอยู่ย่าและแม่เจ้าก็มีความสุขมากแล้ว เสียงหัวเราะของเด็กคนอื่นจากหมู่บ้านดังเข้ามา ขยะไร้ค่าอย่างหลินเซียนจะฝึกเซียนได้เหรอฮ่าฮ่า หลินเซียนกัดฟันแน่นพยายามไม่สนใจเสียงเยาะเย้ย เขาเดินไปมุมเก็บคัมภีร์เก่าๆของพ่อแววตาใสแจ๋วของเด็กชายเต็มไปด้วยประกายมุ่งมั่น แม้มีรากวิญญาณเซียนก็จริงแต่ก็ต่ำเกินกว่าที่ใครคาดคิดกระนั้นหลินเซียนก็ไม่เคยยอมแพ้ต่อโชคชะตา รอบๆหมู่บ้านยังคงสงบแต่เบื้องหลังภูเขาและป่าลึกนั้นมีสมุนไพรแปลกตาและร่องรอยวัตถุโบราณที่รอผู้กล้าไปค้นหา เด็กชายขยะคนนี้ยืนอยู่ท่ามกลางบ้านเก่าผุพังและธรรมชาติที่เรียบง่ายแต่ในใจรู้ชัดเจน พรุ่งนี้แล้วสินะที่ข้าจะได้ไปทดสอบเข้าเป็นศิษย์สำนักเซียน สายสายแสงแดดเริ่มแรงขึ้นเล็กน้อยลูกสาวเจ้าของร้านน้ำชาในหมู่บ้านเดินถือตะกร้าอาหารมาที่บ้านหลินเซียนคนใช้ของเธอเดินตามอยู่ข้างหลัง พี่เซียนข้านำอาหารมาให้เธอกล่าวด้วยรอยยิ้มอ่อนโยน หลินเซียนเดินออกมาจากประตูบ้านเขาก้มหน้าเล็กน้อยเพื่อมองเห็นใบหน้าหญิงสาวดวงตาใสแจ๋ว ขอบคุณขอครับคุณหนูข้าเกรงใจท่านมากเอามาให้ข้าบ่อยๆคุณหนูร้านน้ำชาเธออดไม่ได้ที่จะมองใบหน้าขาวเนียนเรียวสวยคล้ายผู้หญิงของเขาช่างราวกับเซียนจากสวรรค์ก็ไม่ปานหน้าหลงไหลมากนี่เองที่ทำให้เธอหลงรักข้างเดียวมาแสนนาน คนใช้ยกตะกร้าใส่อาหารลงบนแคร่ไม้ไผ่อย่างระมัดระวัง อย่าลืมล้างมือก่อนกินนะเจ้าหนู หลินเซียนพยักหน้าแล้วล้างมืออย่างเรียบร้อย เธอหัวเราะเบาๆพลางสังเกตการกระทำสุภาพของเขา เจ้าดูแลตัวเองดีเหมือนพ่อแม่สอนจริงๆนะ หลินเซียนอายเล็กน้อยแต่ยังคงยิ้ม ข้าพยายามให้ดีที่สุดครับ เธอวางอาหารไว้บนโต๊ะไม้เก่ามองเขาด้วยดวงตาแวววาว ถ้าเจ้าอยากอะไรอีกบอกพวกเราได้นะเดี๋ยวข้าจะเอามาให้ หลินเซียนโค้งเล็กๆขอบคุณขอครับข้าไม่เคยลืมความช่วยเหลือของท่านเลยคุณหนู เซียนข้าขอร้องเจ้าอย่าไปทดสอบเข้าสำนักเซียนเลยนะมันอันตรายเกินไป หลินเซียนยืนตรงใบหน้าเรียวสวยยังคงสงบแต่ดวงตาเต็มไปด้วยประกายมุ่งมั่น ขอบคุณสำหรับความห่วงใยของท่านขอรับแต่ข้าต้องไปเพื่อแม่และย่าของข้า เธอกัดริมฝีปากมองเขาอย่างไม่อยากเชื่อ แต่เจ้ารู้ไหมคนที่มีพรสวรรค์ต่ำเหมือนเจ้ามักถูกดูถูกถูกมองเป็นขยะแล้วถ้าเกิดอะไรขึ้นข้าจะทำอย่างไร คุณหนูโผล่เข้าไปซบอกและกอดหลินเซียนแล้วกลั้นน้ำตาร้องไห้ไม่อยู่ทำเอาสาวใช้ที่ตามมาด้วยตกใจ หลินเซียนยิ้มบางๆแต่หนักแน่นเอามือข้างหนึ่งเช็ดน้ำตาที่ขอบตาให้คุณหนู ข้าอาจไม่มีพรสวรรค์แต่ข้าจะฝืนฟ้าฝืนโชคชะตาเพื่อให้ได้เห็นอนาคตที่ข้าต้องการข้าจะไม่ยอมแพ้ เธอถอนหายใจยาวแววตาเต็มไปด้วยความกังวล ข้าไม่อยากเห็นเจ้าทุกข์ข้าแค่หวังให้เจ้าปลอดภัย หลินเซียนก้มหน้าเล็กน้อยแต่มือเธอเบาๆข้ารู้ว่าข้าอาจอันตรายแต่ถ้าไม่ลองข้าจะไม่มีวันรู้ว่าตัวเองทำได้หรือไม่ข้าต้องไปขอให้คุณหนูเชื่อมั่นในตัวข้า เธอมองแววตาที่หนักแน่นของชายที่เธอหลงรักแล้วพยายามกลั้นน้ำตาและยิ้มออกมาเล็กๆข้าจะรอเจ้าเจ้าต้องปลอดภัยนะ หลินเซียนพยักหน้ายิ้มบางๆข้าไม่ทำให้ผิดหวังแน่นอนครับ ท้ายบท วันทดสอบรากวิญญาณในหมู่บ้านเด็กหลายคนที่มีรากเซียนได้ผลลัพธ์เป็นสีสว่างงดงามแต่ของหลินเซียนรากเซียนกลับเป็นแสงขุ่นคล้ำเหมือนน้ำเน่า ทุกคนแม้แต่ท่านเซียนที่มาตรวจให้หัวเราะบอกว่าเขาเป็นเศษสวะไร้ค่า